อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ สี่แข้งอาร์เซนอลผงาดติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีพรีเมียร์ลีก สี่นักเตะตัวหลักของอาร์เซนอลถูกเสนอชื่อให้ติดทีมยอดเยี่ยมและพาทีมกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกครั้ง แม้จะเหลืออีกสี่เกมก่อนปิดซีซั่นแต่เดอะกันเนอร์ก็สามารถการันตีการกลับไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อย นักเตะของพวกเขาก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของลีกจากการประกาศเมื่อช่วงสายของวันนี้ โดยสี่นักเตะนั้นได้แก่อารอน รามเดลผู้รักษาประตู วิลเลียม ซาลิบาตำแหน่งกองหลัง อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกตำแหน่งแบ็กซ้าย และมาร์ติน โอเดการ์ดตำแหน่งกองกลาง อย่างไรก็ตามที่เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีชื่อของบุกโยซาก้าติดเข้ามาด้วย โดยในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวากลายเป็นโมเมดซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลที่นำเป็นดาวซันโวของสโมสรอยู่ในเวลานี้ จูเลน โลเปเตกียกการพาวูฟเก็บ สี่สิบ แต้มสุดยอดยิ่งกว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีก จูเลน โลเปเตกีนายใหญ่ของวูฟยอมรับการนำหมาป่าเก็บได้ถึง สี่สิบ แต้มจ่อรอดตกชั้นจากการพรีเมียร์ลีกเต็มทีเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในความรู้สึกของเขา หมาป่าเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ทำให้พวกเขามี สี่สิบ แต้มซึ่งเป็นแต้มที่ค่อนข้างปลอดภัยต่อความอยู่รอดในลีกโดยพวกเขามีคะแนนมากกว่าอันดับ สิบแปด ของตารางอยู่ สิบ คะแนนขณะที่เหลืออีก สาม เกม ก่อนการเข้ามาของลูเปเตกี ในฤดูกาลนี้วูฟจมปลักอยู่ท้ายตารางมาตลอดครึ่งฤดูกาลแรก มันเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ที่สุดของผมในฐานะโค้ชมันยากยิ่งกว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกหรือการพาซีบีย่าไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำ ผมย้ายมานี่ด้วยสถานการณ์ทีมที่เลวร้ายค่อนข้างมาก และมี สิบ คะแนนในวันที่ผมย้ายมาทำงานที่นี่ผู้คนต่างบอกผมบ้าหรือเปล่าทำไมเลือกย้ายมาที่นี่ การได้ สี่สิบ แต้มมันไม่ใช่การการันตีอะไรแต่ก็ใกล้มากและการรอดตกชั้นตามเป้าหมายของเรา เกมนี้เราเจอทีมที่มีผลงานดีที่สุดทีมหนึ่งในครึ่งหลังฤดูกาลและเราชนะในแบบที่เราสมควรชนะมันยอดเยี่ยมมากถ้าไม่มีแฟนบอลทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนับจากผมเข้ามาทำทีมมันคงไม่เกิดขึ้นได้ วูฟกับสามเกมที่เหลือประกอบไปด้วยการเจอกับแมนยูไนเต็ด เอเวอร์ตันและอาร์เซนอล เห็นแล้วตาลุกเปิดตัวเลขโบนัสหากฮาแลนด์พาแมนซิตี้คว้าสามแชมป์ เปิดตัวเลขจำนวนเงินโบนัสที่เออร์ลิงฮาแลนด์จะได้ทะลุถึง สองร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว หากช่วยให้แมนซิตี้คว้าสามแชมป์รวมทั้งตัวเองได้ดาวซันโวและบัลลงดอร์ แมนซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการคว้าสามแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนี้ หลังจากเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเฉือนชนะลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา เรือใบสีฟ้าฉีกหนีอาร์เซนอลไปแล้ว สี่ คะแนนในพรีเมียร์ลีก หลังทั้งสองทีมลงเตะ สามสิบสี่ เกมเท่ากัน ขณะที่ถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกจะเจอกับเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศ ส่วน เอฟ เอ คัพจะเล่นรอบชิงชนะเลิศกับแมนยูไนเต็ด คู่ปรับร่วมเมืองวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้ ขณะที่สื่ออังกฤษรายงานว่า เออร์ลิง ฮาแลนด์ กองหน้าแมนซิตี้จะรับเงินโบนัสสูงถึง ห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว หากซีซั่นนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าสามารถคว้า สาม แชมป์ได้สำเร็จ แล้วตัวเองได้ดาวซัลโวกับบัลลงดอร์ ดาวยิงนอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง จะได้โบนัส หนึ่ง ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่ง ล้านปอนด์ ถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และอีก สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ หากคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ การฤดูกาลฮาแลนด์จะได้โบนัสเลข หก หลัก ถ้าได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ซึ่งไม่น่าจะพลาดหลังนำโด่งที่จำนวน สามสิบห้า ประตู และอีก หนึ่ง ล้านปอนด์ หากไปถึงขั้นได้บัลลงดอร์ในปีนี้ นอกจากนั้นหากฮาแลนด์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ และสมาคมนักข่าว รวมถึงติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ก็ยังจะได้โบนัสอีกก้อน ส่งผลถ้าทำได้ทุกอย่างจะฟันเงินเข้ากระเป๋าทะลุ ห้า ล้านปอนด์ทันที